พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผ่านมาตั้งนานแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าสองคนเนี่ยจะลงเอยกันสักที ไม่ทันใจคนแก่รออุ้มหลานอย่างเราเลย งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวยายจัดให้
คุณยายไม่ทานด้วยกันเหรอครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ ยายทานมาก่อนแล้ว ตามสบายนะ
ขอบคุณนะคะคุณยาย
จ้า ขอโทษนะหลานๆ ที่ยายอ่ะอยากจะให้พวกหนูอ่ะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสักที <laughs>
ทำไมรู้สึกว่าร้อนวูบวาบขนาดนี้เนี่ย
คุณยายบอกให้เอาชุดนี้มาให้น่ะ บอกว่าเอาไว้ใช้ไปงานด้วยกัน
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ ทำไมร้อนแบบนี้เนี่ย
งานเนี้ย หลานๆจะได้รักกันจริงๆสักที ขอโทษนะจ๊ะ หลานทั้งสองคน จะได้เปิดใจกันสักที งั้นอีกสองชั่วโมง ยายจะมาเปิดให้ก็แล้วกันนะ
นี่พี่ไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออ คือผม
เราจะเอายังไงดี เรื่องที่เรากับคุณไอซ์
อิงฟ้า คือเรื่องที่เกิดขึ้น ผมขอโทษนะ คือ ผมอยากจะรับผิดชอบคุณ เราลองมาคบกันได้ไหม
แต่ฉันก็เหมือนคนไม่มีหัวนอนปลายเท้านะคะ ฐานะของเราก็ต่างกัน คบกันไปมีแต่ทำให้คุณดูไม่ดี คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ
ผมไม่ได้รับผิดชอบ เพราะผมต้องรับ แต่เป็นเพราะผมอยากทำ ผมเห็นคุณดูแลคุณยายผมอย่างดี ดีสักกว่าตอนที่ผมดูแลซะอีก ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ผมก็อยากลองเปิดใจจริงๆจังๆดูสักครั้งเนี่ย มันยากนะที่จะหาคนที่ดูแล และก็รักครอบครัวของผม ถ้าคุณไม่ว่าอะไร เราลองมาเรียนรู้กันจริงๆจังๆได้ไหม
ลองดูก็ได้ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ พอดีเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับคุณคิม ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของลูกค้าผม เดี๋ยวผมรีบกลับมานะ
โอเคค่ะ เดินทางดีๆนะคะ
สวยไหม ผมสั่งตัดพิเศษมาเพื่อคุณเลยนะ
สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ไอซ์น่ารักที่สุดเลยค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงานมันจะไม่ไวไปหน่อยเหรอคะ
เวลาไม่สำคัญหรอกคุณ ผมอยากแต่ง อยากทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ไม่อยากให้ใครมาว่าอะไรคุณได้ ผมเลยให้คุณยายจัดการเรื่องนี้ให้ ส่วนคุณก็แค่รอเป็นเจ้าสาวสวยๆของผมก็พอ
เธอจะแต่งงานกับพี่ไอซ์ไม่ได้เพราะฉันท้องกับพี่ไอซ์
จะท้องได้ยังไง เราไม่เคยคบกัน ไม่เคยมีอะไรกันด้วยซ้ำ
ก็เมื่อสองเดือนก่อนที่คุณไอซ์เมาแล้วมาหาคิมไง
อิงฟ้า อย่าไปฟังนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริงค่ะนี่ไงคะหลักฐาน
ถ้าท้องจริงอ่ะเธอก็ตรวจใหม่สิ เดี๋ยวฉันจะให้คนของฉันน่ะเตรียมที่ตรวจไว้ให้
ได้ค่ะ <laughs> แค่เอาปากกาขีดก็จบเดี๋ยวพอคุณไอซ์มารับผิดชอบเราก็ค่อยปล่อยท้องจริงๆ นี่ไงคะผลตรวจชัดเจนหรือยังว่าหนูท้องคุณไอซ์ต้องรับผิดชอบหนู
<laughs> เธอโกหก เธอไม่ได้ท้อง ที่ตรวจครรภ์อันเนี้ย มันเป็นของปลอม ฉันให้คนของฉันทำขึ้นมาเอง อีกอย่าง ปากกาที่เธอขีดเนี่ย ยังขีดไม่เท่ากันเลย <laughs> คิดจะจับหลานชายฉันเนี่ย คิดตื้นไปหน่อยนะ แม่ดาราสาว
ทำไมยายไม่เลือกหนูทั้งๆที่หนูเพียบพร้อมกว่าทุกอย่างมันมีดีตรงไหน แถมหนูให้คนไปสืบมามันก็เป็นแค่คนจนชั้นต่ำ
ก็สภาพจิตใจเธอไงที่มันต่ำมันสูงสู้อิงฟ้าไม่ได้ ฉันพูดแค่นี้หวังว่าเธอคงจะเข้าใจนะ เรื่องมันจบแล้วนะลูก อิงฟ้าไม่ต้องคิดมากนะ ไอ้ไม่มีวันทำอะไรแบบที่ผู้หญิงคนนั้นบอกหรอกนะลูก
แต่ถ้าแต่งงานกันไป หนูกลัวว่าจะมีผู้หญิงมาทำแบบนี้อีก แล้วถ้าเป็นเรื่องจริง หนูคงแย่แน่ๆ
นี่ไง ที่ไอ้ขอยายไว้อะ หวังว่าสิ่งเนี้ยจะทำให้อิงฟ้าเชื่อใจได้นะ
ขอบคุณครับคุณยาย
จ้ะ
นี่เป็นแหวน ที่คุณพ่อของผม ใช้ขอคุณแม่แต่งงาน มันเป็นแหวนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม และผมก็รักมากที่สุด และวันนี้ ผมจะใช้แหวนวงนี้ ขอผู้หญิงที่ผมรักแต่งงาน และผมสัญญาว่า ผมจะซื่อสัตย์กับเธอตลอดไป ขอโทษนะ ที่เพิ่งจะได้ขออย่างเป็นทางการ อิงฟ้าครับ แต่งงานกับผมนะ
ฉันไม่คิดเลยว่าผู้หญิงที่เปื้อนฝุ่นแบบฉันจะได้มีความรักที่ดีขนาดนี้ได้ ขอบคุณมากนะคะพี่ไอซ์ที่กล้าจะรักหนู ขอบคุณจริงๆค่ะ